ดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็เตรียมพื้นที่ค่ะ เอาผ้าขนหนูมาวางไว้ตรงนี้นะคะ โอเค ในเมื่อมันยังมีน้ำอยู่เราก็ชักโครก เอาน้ำออกไปให้หมดก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสนุกแน่ จากนั้น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลืมค่ะ เอาใหม่ ปิดน้ำก่อนนะคะ ปิดน้ำ โอเค เอาใหม่ชักโครกอีกรอบนะคะ โอเค คราวนี้นะคะ เราก็หมุนไอ้น็อตตัวนี้ออกมานะคะ เอาสายยางตัวนี้ออกก่อน หมุนแบบนี้เลยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีน้ำหยดแน่เรามีถังรองนะคะ แล้วก็เอาถังมารองไว้ก่อนค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเอา nut bolt ตัวสีขาวตัวนี้นะคะ หมุนออกไปนะคะ ลองดูสิคะพลังหมุนออกได้ไหมไม่ออก ไม่ออกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีตัวช่วยนะคะ และตัวช่วยอยู่นี่แล้ว โอเค เราก็จะใช้ตัวนี้ช่วยนะคะ แต่ขอวางกล้องแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เรามาสนุกกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็หมุนได้แล้วนะคะ เราก็จัดการหมุน nut bolt ตัวนี้ออกมาเลยโอ้หลุดออกมาแล้วค่ะ โอเค แล้วคราวนี้เราก็ดึงอันนี้ออกจากรูก่อนนะคะ แล้วเราก็ดึงอันนี้ออกมาเลยค่ะ โอ้ทันทีนั้นน้ำมันก็หยดเต็มเลย ไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆ เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะจากนั้นเราก็ใช้ผ้านะคะ ซับน้ำที่เหลือออกค่ะ จริงๆทำไปก็ไม่ได้มีช่วยอะไรเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่ก็ทำไปแล้วกันค่ะเอาเป็นว่าน้ำออกหมดแล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น fill valve ตัวใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะคะตัวนี้นะคะ จริงๆใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ มันก็ไม่ทนทักสักยี่ห้อละค่ะ โอเคลองเสียใส่ดูสิคะว่าใส่เข้ารูไหม โอเค โอเค ใส่รูได้พอดีเลยนะคะ คราวนี้เราก็มา adjust ความสูงค่ะ ของไอ้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขอใช้ขาหนีบก่อนนะคะ จะได้ทำให้ดูชัดๆแล้วก็ อุ๊ยหนีบแบบนี้ดีกว่าค่ะโอเค ก็หมุนหมุนหมุนให้มันต่ำหน่อยนะคะ เพราะเขาบอกว่า หมุนผิดด้านค่ะ เอาใหม่ นี่เห็นไหมหมุนแบบนี้นะคะ เราก็ทำให้มันสั้นๆนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า มันระหว่างตรง top สีน้ำเงินเนี่ย กับตัวเนี่ยค่ะ top ตรงเนี้ยมันควรสูงห่างกันไม่เกิน 3 นิ้วค่ะ พอตั้ง position ไว้ได้แล้วนะคะ เราก็เอาดุ้นเนี้ยนะคะแยงรูเข้าไปเลย โอเค เข้ารูไปแล้วนะคะ ติดแน่นเลย แล้วก็มา adjust ไม่ให้อะไรมันมาชนกับอะไรนะคะ โอเค พอรู้สึกว่าตำแหน่งเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เราพึงพอใจแล้วนะคะ เราก็ ใส่อันนี้กลับเข้าไปค่ะ นี่เลย อุ้ย เดี๋ยวขอใช้สองมือนะคะ วางกล้องก่อนนะคะ ค่ะ คราวนี้เราก็ติดอันนี้กลับเข้าไปแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ใส่อันนี้กลับเข้าไปจำได้ไหมคะสายยางที่เรามีตอนแรกเนี่ยนะคะ แล้วก็หมุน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  หมุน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 เข้าไปเลย นี่แน่ หมุนหมุนหมุนอู้อู้ โอเค เราไม่ต้องทำให้แน่นมากนะคะ เพราะถ้าแน่นมากเนี่ย มันอาจจะทำให้น้ำกลายเป็นรั่วออกมาแทนนะคะ โอเค คราวนี้ได้เวลาสนุกแล้วค่ะ เราก็ลองเปิดน้ำดูนะคะ โอ้ เราจะดูนะคะว่าน้ำมันจะหยุดอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าน้ำมันควรจะหยุดประมาณ ไม่ต่ำกว่าครึ่งนิ้วจากตรงนี้นะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะโอ้ก็เฉียดฉิวนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เฉียดฉิวนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่ล้นนะคะ ก็ยังได้อยู่ได้อยู่ คราวนี้เราลองมาชักโครกดูนะคะ ดูว่าระดับน้ำเนี่ย อยู่ในตำแหน่งที่เราพอใจหรือเปล่า เหมือนระดับน้ำเนี่ย จะอยู่ต่ำกว่าที่เราต้องการนิดนึงนะคะ เราสามารถ adjust ตรงนี้ได้ค่ะ มาดูที่ตรงระดับ water bowl ตรงนี้นะคะ ถ้าอยากให้น้ำสูงขึ้น เราก็ปิดไปทางนี้นิดนึง อู้ขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ อยู่ในตำแหน่งที่เราชอบใจพอดีเลยค่ะ ดูองศาการหยดแม้งแม้งโอเค น้ำไม่สาดกระเซ็นขึ้นมาโดนก้นของเรานะคะ โอเคค่ะ งั้นการเปลี่ยน fill valve ของเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ คิดว่าน่าจะใช้ได้อีกสักประมาณ 5-6 ปีนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ